มีขาแล้วบอ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ
ขาเปิดช่องดู
เปิดเลยเปิดเลย กดจอได้เลยไม่มีรหัส
วิดีโอ
ไปเพราะว่ามันต้องเอาลวดเส้นใหญ่กว่านี้นะ
ใส่กับเสือ
มันมีลวดอีกสายหนึ่งนะ นั่นไงนั่นน่ะ
เส้นใหญ่
เสือตั้งตรงนี้เหรอ ไม่ตั้งทางโน้นเหรอ
เอาย้ายให้หน่อยก็ได้
มันเห็น
ไกลแบบนี้
ทางนี้
ย้ายให้หน่อยย้ายให้หน่อยย้าย
เออ มาทางนี้เห็นหมดทุกคนเลย
จะได้แข็งแรงกว่า
นั่งคุยยังอยู่ผู้เดียวแบบนี้
ลวดลวดอันอันใหญ่กว่านี้
นี่นั่นพี่ป้อมประมาณให้เขาเราต้องการอันใหญ่
ยาวเลยเหรอใหญ่ยาวแต่มาที่เอาใหญ่ยาวใหญ่สั้นล่ะ
ใหญ่ยาว
ใครถนัดยาวก็เอายาวไปเลย
ใช้แน่ตัด
ยาวยาวยาวใหญ่
ไม่ตัดเหรอป้อน
อ้าวบอลได้ซ่อนกันบ่เบิ่ง
บอ ซ่อนจังไดอยู่คนละหม่อง
เมนมันซ้อนกัน
มีแต่ปอปลาหมดเลยใช่ไหม
เปิ้ล
มันจะได้คล้องเนาะ มาตัดยาวที่ไหนล่ะ
อุ้ยจินตา อะไรนะมีแต่แบบผัวไปผัวตายก็ผัวผัวเลิก เออไปผัวเลิกก็ผัวยาล้าง
เอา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 ยาย
ผัวยาล้างก็แยก
เอาป้าป้าไทยบ้านนี่ เอายาไหม
ยาวแค่ไหน
สักสักเม็ดหนึ่งแหละถ้ายาวไปก็เดี๋ยวมันจะทิ่มตา อืมถ้ายาวไปมันจะทิ่มตาไม่ใช่
อ้าวเป็นอย่างนั้นแหละเด็กหญิงพงสุดา
ต้องมันต้องได้ใช้สามัคคี
พงสุดาจะตกกิจกรรมแล้ว
หากิจกรรมอะไรก็ก็รออาจารย์เสือบอกก่อนอาจารย์เสือยังไม่บอก
อันอันยานสอบได้ที่โลฟูเอ้ยคุณ
งานได้ที่โล ยังหมุนติ้วๆอยู่เนี่ยนี่ก็ได้
ยานสอบประพาน
อันนี้ก็ นี่ เออร้อยแนวนี้ไปเลยมันมีสองคนอยู่ข้างใน
อย่าลืมไปซื้อข่อย
เด็กหญิงวา
ร้อยแบบนี้เขาว่าสวยกว่า
เพื่อนบ้างนะ
หัวหน้าสัน
สอนแล้วไม่จำ
หัวหน้าสัน
สอนแล้วไม่จำต้องโดนไม่เรียว
อย่ามาแม่มันจับกับเออป้อมเจ้าของมาอยู่ข้างใน
บ่ลงแล้ว
นี่ป้อมสอนเลยสอนนี่
เอาเลย
สอนนี่
เออนั่นแหละ
เฮ้ยจะมาดูรูหน่อยนี่
ใส่ละ เกาะหน้าเกาะหลังเนาะ
ดึงดิ ดึงดิ ดึงดิ
คิดว่ามัดก่อน
ไปบ้านดูกล้องให้นะ
จะจับมันจะแพ้
มัดแล้วก็สอดมาย่ามาแม่ค่ะมาแม่
เออเออ โอเคให้ค่อยเข้าทางในบ่
เลื่อนไปตรงไอ้นั่น
อ้าว
เข้าทางใน
ตัดให้แล้วลวดนะ
เออเข้าไปแล้วไป
สอดไอ้ป้อม
เลื่อนไปตรงนั้น
สอดไปไล่เนี่ย สอดไปไล่เนี่ย ยาวๆไปไล่ตรงไล่ตรง
เออตูมตูมเลย
มาศิลปอมของเราอยู่ที่เลย
เข้า
อยู่ศิลปั๊ม
ยาว
นั่นแหละแล้วก็สอดลง
ของค่อยขยับมา
นี่นี่ นะเขาใหญ่นี่ว่ะ
ถอดไป
ภาษาของค่อยเขาลวดเล็กพอเลย
นะเอาลวดเล็ก
อ่าตัดมาให้หน่อย
ยาวไหม
ประมาณเมตรหนึ่งนะไม่ต้องยาวมาก
โอ้โหเส้นใหญ่อยู่ข้างล่าง
นี่ลวดเล็ก
เอามันคือตัดบ่ได้
ลวดเล็กนี่ลวดเล็กอยู่นี่
นี่ลวดเล็กอยู่นี่ ไหน
นี่ไง
เขาบอกแล้วว่ามันไม่ใช่เอา
นี่นี่นี่อยู่ใต้ใต้นั่นใต้สแลน
นั่นแหละเอา
ร้อยไปทางนั้น
ก็นี่ไงตัดไว้แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาดัน
นี่ไงเสือ
ตรงไปนี่ตรงไปนี่ตรงไปแบบนี้
ตัดไว้แล้ว
ตรงไปเลยพี่ป้อม
ไม่มีอันนั้นบอกที่มัดลวดบอก
ไม่ต้องเอามันเอาลงบ่
ลวดหน่อยนะ
เสียบลงแล้วก็เสียบออก เสียบไปแล้วก็เสียบไปเอา
ดูด้วยนะมันตึงหรือเปล่าข้างบนอ่ะ
เทียบมาเทียบมา
แล้วก็เสียบไปเลยละเอา
ข้างบนต้องตึงนะถึงจะสวย
นะ
ไป
ไป
โอ้ย
อยากกินน้ำ
โอ้
จากอิหยังดอกยายพง
อยากกินน้ำให้กระถามเจ้าไว้
คอแห้ง
อยากกินน้ำไปแก้วเลยน้ำขวด
ตอนที่ผู้ใดหาม
คือบ่ได้เว้า
ปวด
แห้งแล้ว
ในปัญหา
อ้าวลวดกับพันกันก็เป็น
ลวดเล็กอะหมดแล้วป้าลวดเล็กอะ นี่เด้เรือ
มันมีเก็บไว้อยู่นะ
มันมีแต่ลวดใหญ่
อะไรก็มัดได้ก็มัดไปเลยอะไรขนาดใหญ่ขนาดไหน
นี่ไง นี่ไงเล็กนะ
ตรงที่เราเก็บไว้นะปุ๊บนั่นน่ะเยอะอยู่นะ
บอกมันมีแต่อันใหญ่อันน้อยเบิดหรอ
แข็งต้องใช้ต้องใช้ครีมมัด
อ้าวตัดก็บ่ได้
อันนี้เอฟเผื่อปีหน้าเลยบ่เนี่ย
ไม่ใช่แค่ปีหน้าได้เป็นสิบปีอ่ะ
อ้าว
ไปเรื่อยๆเลย
ย่า
ปีเลยเห
ย่า
ใช้ตลอดไปเลย
รอ ใช้ตลอดเลยอันนั้นน่ะ
ใช่ นี่ทำอย่างนี้แหละ
มาสอดมาสอดมา
แล้วเราก็เอาใบโพมาร้อยค่ะเนี่ย
อ้าวนี่ลวดเล็กเนี่ยอ้าว
ที่เรามีอยู่ตั้งเยอะค่อยแยกไว้อยู่ตรงนั้นน่ะไม่ไม่ได้เก็บหมดใช่ไหมปุ๊
ดึก
นี่แหละทำไว้เลย สวย แล้วโคนคอก็จะไม่ ไม่ว่างเปล่า ระวังสอยตากันเด้อไม่ใช่เส้นได้นั่นน่ะ มันไม่ใช่เส้นได้มันเป็นลวดนะ
ยากเลยแหละ
เออสอยตาถ้าเสือสอยตาไอ้ปุ๊ไอ้ปุ๊ก็จะหมัดสวนทันที
รับเลี้ยงเลย
ตาปลาดาถอยถอยถอยจะศอกเลย
อ่า
แล้วแต่ละคู่หูไผคู่หูมัน แล้วแต่สิเว้ากันเอา
เราต้องทำมาแต่เนิ่นๆตรงไหนที่เราจะเตรียมทำเราต้องทำไว้แต่เนิ่นๆ
เมื่อวานนี้ได้หลายป่าป่านะภาษา
เพราะ พอดีตอนนี้เราว่าง
บ่
เราว่างไงเราว่างต้องมีอะไรทำ
ป่าบ่มีแม่ย่าคือหลายอยู่ตึกคือบ่ได้
ป่ามันลงเมิดบ่
ขอย่านเขาเจ้าไปลักช็อตกินเบิด
ป้านายเกี่ยวเข่าบ่
อืม
กระเป๋าไปเก็บ
ของปลาธรรมชาติในสระ
ไปทำเหมือนสวนผักสวน
ยานบ้านน้องโดนไปช็อตกินเบิดแล้ว
มาก็มาไว้แบบนี้แหละ
มาได้ไปใกล้จะเทือกับไปเกี่ยวเขาแล้ว
เกี่ยวข้าวแล้วไม่ได้ไป
ตึงยัง ตึงไหม
ตึงจนมือคอยจังแหละนี่
เอาถุงมือไปไหนล่ะ
คือหยังบาดนี่ โทรศัพท์ยายพง
ย่าชี้ต่อคลิปไว้
เอากดให้เราทำไม
แอบไปลงคลิปก่อนคนแรกนะเนี่ย
กดให้เรามาต้องมุดออกมา ออกบ่ได้
เอ๊ะท่านแน่
งาน ติ๊กต็อกเข้า
ใส่ล่ะ
กาแฟห้าสิบแก้ว คือจะได้รับได้นอนจะบ่ได้อยู่ฮอดปีใหม่ผมว่า ตาค้างฮอดวันที่หนึ่งบุญละว่า
บ่
ไป
จ้า
โอ้สวยงามเลย ฝีมือประณีต
ไม่เห็นบ่
ระดับงานโรงแรมเลยนะเนี่ย
ขอลงคลิปไว้
เมื่อปุ๊
ฝีมือระดับงานโรงแรม
ก็เห็นว่ายายฮันนี่พาเต้นอยู่ทั้งคืนละปีใหม่ เออไม่กินกาแฟนี่นะบอก
ไปเอาอัน ไปเอาแนวแม่ข่อยก็ได้เด้อ บัดเทื่อลีดเบิดลีดแล้วบัดนอนเหยียดขแมบผู้ใดสิเฮ็ดผู้ใดก็ยาก ข่อยบ่ได้เอา แล้วแต่สิเฮ็ด
สนใครจะทำอะไรก็ไม่สนรับอย่างเดียว
ผมจะกระแลนำไปเด้อ
เอาไปเอาลวดก่อน
อันนี้ในขาน่ะประมาณนี้
เอาลูก เอานี่นี่นี่จ้าที่เอา
เขาตัดแล้วนะเอามาเลยในขาเอาพี่ข้างนี้เออ
เอา เดี๋ยวก็มันอะไรก็มันเอามาแล้วก็ออดก็ฮอดพุงฮอดเปิมไปแล้ว เป็นเปิ้ลไปแล้วมัน
นั่นเด้ป้าไทยบ้านก็กำลังสอยมาอยู่ค่ะ
เออให้เขาซอยก่อนมันไม่มีทางเข้า ไปสิเอาทางใด
ออกไปบอกเธอ
หาทางเลยเด้อครูเด้อ
มาลวดมา ลวดมา
เออแบบนี้ก็สวยเนาะถ้าถ้าใครปลูกพงปลูกผักก็เอาอันนี้เลย
สวยเนี่ย
เออ ปลูกอะไรน้องชอบ
แล้วก็ปลูกค้างถั่วค้างแตงไปเนาะ
เออมันขึ้นเลยเลย เป็นนั่งร้านไปเลย หมามันเข้าไม่ได้นะ ไส้เดือนมันมุดอะ
ดีแล้วไม่เดือนจะได้ฝุ่น
นกมันก็เข้าไม่ได้
จะได้ฝุ่น
แต่นกมันจะบินอยู่ข้างบน
นกมันเข้าได้มันบินกว่าไปเลย
<laughs>
จ้าไปเพิ่มประดาว่าเลยกระโจนบ่ หอหน้าหอตาที่บีบแกเป๊กๆแล้วก็ขับรถเบียดตกไปกระโดนรถว้า
ไปกันดิ
อย่าง ไวเลยเย็นมากเลยวันนี้
ก็บอกมาอันนี้ไม่ได้โจรคน
เห็นห่อหน้าห่อตาว่าสั่นสิ
เอ็มออกมาตั้งนานแล้วอ้าวทำไมยังไม่ตื่น ที่จริงมันตื่น
อันนี้ก็บ่เห็นหุ่งอันนี้ค่ะตั้งแต่เสียบไปซื่อๆอันนี้ก็ได้
กระดานที่มา
เลยต่อเลยต่อเลย
เอาให้สั้นที่สุดเลยแต่นะ
เออเอาให้สั้นเดี๋ยวก็ต่อ อืม
ได้
อ่าเกือบเสร็จอันหนึ่งแล้ว โอ้สวยงาม นะใช้ได้ตลอดเลยนะจุด
เดี๋ยว
อ้าลมผัดอยากนอนแท้
นี้นะคะก็จะล้อมไว้
เดี๋ยว
นะคะล้อมไว้แล้วก็มีใบโพธิ์มันติดด้วย สวยงาม
แล้วป้าตกลงจะพ่นสีหรือเปล่า
ป้าบอกว่าจะพ่นสี
ป้าบอกจะพ่นสีขาวนะ
พ่นสีขาวบ่
สีเฮาอยู่เฉลยสังคม้
โอ
นู่นที่ลานจอดรถ
น่าจะลดบ่
จิ้มกลับมาหน่อยด้วย
ไม่ต้องถามแกก่อนว่าจะเอาสีนี้หรือจะพ่นสีขาว
โอ้โหย
ให้เสือจิ้มกลับมาหน่อย
ค่อย ค่อยพ่นให้มันร้อยเสร็จก่อนเลย
เออ
มันจะเป็นลมนะ
ที่เอามาเห็ดผลือ
เออใช่ย่าต้องรอให้เสร็จก่อนไปถาม
เหม็น มันเหม็น
ต้องทำให้เสร็จก่อน
เฉย
อ่า
อืม
ๆมันเหม็นมันเหม็นต้องทำให้เสร็จทีเดียวเราพ่นทีเดียวจบ แต่ต้องถามแกก่อนว่าแกจะเปลี่ยนใจหรือเปล่า
เราทำก่อน
แกอาจจะเปลี่ยนใจไม่พ่นแล้วก็ได้
เราต้องมัดอันนี้ไว้ก่อน
ไม่ความจริงนะมันต้องพ่นก่อนใส่อันนี้นะถ้าใส่อันนี้แล้วมันจะพ่น
ไม่ได้ไม่ได้ถ้าพ่นก่อนไม่ได้เราจะร้อยไม่ได้เลย มันจะเลอะติดมือเรา
ไม่ก็คือมันแห้งก่อนแนะมันเห็นบอก
เดี๋ยวอย่าลืมอันนี้ต่อกันด้วย
อย่างเงี้ยถูกต้องแล้ว
ป้อมมาใหม่
ทำให้เสร็จก่อนพ่นไม่มีใครเขาพ่นก่อนทำหรอกนะได้แม่แม่ดาทำบ้านแม่ดาต้องทำบ้านให้เสร็จต้องทาสีไม่ใช่เหรอ
คืบหนึ่ง เสร็จแล้วเนี่ยค่อยเสร็จแล้ว
ทาสีก่อนทำบ้านบอก
เออ
อ๋อ
ไม่พูดถึงว่าเหล็กนะมันพ่นสีแล้วก็ให้แห้งแล้วเราก็มาล้อมถ้าเราล้อมแล้วมันไปพ่นสีแล้วมันอันนั้นมันบังน่ะนะ
ไหน
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ
ไม่บางมันเยิ้มไปหากันหมดแหละ
เอฟ ซี ท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
มันเยิ้มจะตาย
โอ้คลิปนี้ดูกันยาวๆยี่สิบนาที
ทำยังไงอาจารย์เสือ ฮะ ลวดสั้นบ่ตัดบ่
มันอยู่ฝั่งเดียวกัน
แล้วก็ค่อยตัด
มันอยู่ฝั่งเดียวกันมันต้องอ้อมลงไปก่อน มันอ้อมลงไปเพื่อที่
อันลวดง่ายนี่บ่ตัดนะปอม
ลวดเล็กกันนะ
แต่ตัดสั้นบ่ ตัดสั้นทำเลย
ไม่ต้องสั้นเยอะสั้น
นักเรียนข่อยสุดยอดน่าจะได้ที่หนึ่งแข่งละแต่แข่งโทรศัพท์นี่หัน มีอันเดียวโป๊ก
มา ทีมมาตัดทีนี้
ท่อนหนึ่ง
ทีมใหญ่ไงกรรไกรน่ะย่ามา
เรียบร้อย
นี่ตัดเลยย่า
จะออกแล้ว
ตัดตรงนี้เลย จะโดนมือค่อยนะ
ถ้าตรงนี้เลยปะ
ตัดตรงนี้เลยโดนมือค่อยปึ๊ดหาย
สว
โอเคขอลงคลิปแรกก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวยงาม ล็อกที่
เลิศ
สวัสดีค่
หนึ่งแล้ว
ค่ะ
ะ
แล้วปกยัง
ยัง ยังไม่ได้ทำหน้าปกเลย เดี๋ยวนะค่อยไปก่อน
เสร็จไปแล้วนะคะหนึ่งอ
ใช้ได้ยิงวาลี่
ัน
สีเข้มวาลี่